อ่ะสบายดีป่ะลุงนะแม่ ไปไว้
สวัสดีป่าลุง
จิจูนมันนี่ไปลงไหมลูก
จินจู จินจู จินจูเอ้ยสบายดีป่ะลุงไหม สื่อสื่อแบบสื่อแบบใหญ่มากบ่อายไผหลุนะสื่อลูกแล้วนะ จินจู แฮปปี้เอเชีย ยูกิ
โอ้นี่
โทนี่ ตุนี่
โอ้
ได้ยังอีกมันเบิดละหำเบิดละร้อย
กิน กินดึงสิกินเลย
เบิ่งดูตัวเองนะเบิ่งตัวเองดูฮะ
อย่าอุ้มนั่นนั่น งัดล้างตัว ตัวเป็นตัวตัวเฮ้ยเด้อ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  พ่อเนาะ
มา
ดึงเสือลงนี้เลยเว้ย
พ่อกับแม่ไปใส่
พ่อกับแม่เที่ยง
ตั้งหนา
เฮ็ดหยัง
น้อง
นอน รับบ่หมอจะเดตี้อยู่บ่สู้กันติเฮ้ย เดี๋ยวเราเอากล่องโป๊บให้กระชั้นขึ้นชั้นขึ้น พ่อกับแม่นอนหลับบ่
เออ
เขานอนหลับป่ะ
จักเขา โอ้ยบ่จักแอปอีกบ่เคยพอกล้องแล้วเนี่ยพวก บ่จินจู สื่อเกาหลีบ่ได้ญี่ปุ่นเกาหลีบ่ได้จินจู
เรียนดูหอที่ ดูดีที่
อือหือ
เอาหอยเชอรี่กับผักเกษตรมาให้พี่น้อง
สาธิต
มาไว้ปิ้งกิน
จะไป ยาอังกฤษอยู่ชาอังกฤษ
เขาเอากินนั่ง เตียงอยู่แต่คัตมาดต้องกิน
ชาอังกฤษ ชาอังกฤษ
ไผมื้อเช้านี่อันพอตีไผมื้อเช้านี่ บอนแฮปปี้
ฮะ
มื้อเช้านี่พอจะตีไผ หึ ตีไผ
เราจะง่ายลัง
ตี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 
เราจะยังเป็นยัง
กับคอย
ตียูกิกับเจ้า เป็นหยังพอจังตี
อ่ะ
หึ
อาจารย์
เจ้าดื้อบ่
อืม
เจ็บบ่พอตี
อะไรเจ็บ
เจ็บ ตีจักบาท หึ
ได้บาเป็นหอดเลย
โอ้ย
ว่าอะไรแฮปปี้
มึงก็สิมาเวอร์ได้แฮปปี้จนฮอดร้อยบาท มึงยังมีชีวิตอยู่ได้จังใดสนะ หึ บ่ปี
บ่ตายบ่
อืมบ่ตายละติ บ่ตายละติบ่อีหาวหน่อย หาวหลายแท้เลยนะเยอะๆอยู่เบิ่ง เบิ่งหาวนะ คันบ่อยากยิกขึ้น
เดี๋ยวก่อนเนาะ
บิดเลยดิพี่น้อง คันเขียวเขา
อ๋อกันนอนบ่ปตาละทีจ้ะ เห็นอยู่ในหนังนั่น
<laughs>
อะไรคะ
พ่อกับแม่เจ้าก็เคยตีอยู่บ่ อยู่บ้านได้ตีอยู่บ่ เป็นหยังจังตีเว้าให้ป้าพังเบิ่งดูหะ บ่แฮปปี้มาพี่มาไว้ป้าสิถามนี่ มาพี่มายืนอยู่พี่อยากกินขนมน่ะ เอาไว้ แฮปปี้ มาพี่ป้าสิถามนี่ แฮปปี้ โปโปโปมาดู เขาก็บ่ธรรมดาเนาะเขาก็ดื้ออยู่บ่
ถามไผสู
เข้าไปดื้อด้วย
ถามเจ้า
ถามเรื่องไผ
อืมเขาก็ดื้ออยู่เด็กหน่อย
เรื่องดื้อน่ะเขาบ่ดื้อดอกเสียอย่างเดียวมันให้เก่งโพด
โอ้บ่อี
ให้ เขาหาย
ไปถ่ายแล้วมันบ่จักเนาะ
ให้แล้วมันบ่จักเรื่องดื้อเขาบ่ดื้อ
อืม หายบ่จักหยั่วว่าซั่น
ก็เลยเหมาะๆแม่ๆนั่นแหละ
อืมเรื่องดื้อน่ะเขาบ่ดื้อ
ตั้งแต่หายบ่จักหยั่ว
แม่นเท่านั้นแหละ
ฉันได้หายเลย
อย่าหายเด้อสิบอกเสือสิกัดคอเด้อเสือลายเห็นบ่ป่านี่ เห็นบ่คือว่าแล้วเขาแฮ่งไปอยู่ป่ากว่าเฮา <laughs> เขาแม่งก็อยู่ป่าเคยอยู่ป่ากว่าเฮาตัวเขาบ่ได้ดอก โอ้เพิ่นนอนฟังเพลงพี่น้องโอ้
สบายดีคุณลุงป้า
โอ้ยเด้นะพี่น้องเพิ่นใส่เลยเสือที่เอามาให้ดีใจเด้เนาะ
เลย
กินแก้มแล้วจ้ะเนาะ
ละ อีหลาอย่าเปิดเพลงนะลูกเด้อ
เขาสิพากินเล่นเกม ดี
เห็นน้องเห็นน้องเห็นน้อง
คือสิแพงน้องเนาะ
เขาจะพาเล่นเกมนะ
โดย
เล่นเกมยังลูกอื้อ
เกมไพ่
เกมไพ่ โอ้ยเฮา
เอาไว้เถอะ
น้ำซ้ำ
ป้านข้างหน้าเบื่อมื้อเช้านี่
โดยปลาขนาดเจ้า
แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
โอ
เพิ่นไว้แต่ผู้สาว
้
ลูกว่าสิบ่แล้วสำได้นะ
โอ
ต้องบัก้หลายๆนะ
มันขาดบ่
โดย
อืม
ใส่ตั้งแต่เทิงฮอดลม
เสร็จแต่เรื่องจะหอหลุมบ่ได้ยินอีพ่อเว้าอยู่เด้นะเพิ่นลงมาป่านข้างหน้าเพิ่น
โดย
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อดอกมันตายไปหาขอกามาสามอีกแล้วสิบกว่ามัดค่ะสิลงไปสามอีกค่ะ
อันกาอันนี้กาพ่อลุงบอกคือเจ้าคือบ่ไปสาว
มันคนละเขา
โอ้คนละแนว
อืมคนละแนว
กาละเรือลายเนาะ
เป็นจังได๋อ้ายเพิ่นเศร้าเลยบ่วินหัว
เพิ่นเศร้าเลยเด้
อืม เพิ่นก็เลยนอนพักผ่อนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อน
ให้สิถ่าย
มื้ออื่นเพิ่นสู้งานต่อ
มื้ออื่นนี่เพิ่นก็ดำอีกมื้ออื่นดำอีก
มาอยู่พี่ก็ม่วนอยู่บ่เอ้ย
ม่วนอยู่จ้ะ
หากมันก็ให้ม่วนมันก็บ่ส่ำเพื่อนเจ้าของเนาะแต่ว่ามันม่วนแม่นบ่เอ้ย
โดย
อืม ก็ถือธรรมดาแหละเอ้ยเอ้ยอยู่ก็เด้ถือธรรมดา มาพี่ว่าอย่าบังป่ามาพี่พี่
ถ่ายรูปอีเสีย
โอ้ยเห็นแต่ตา ถ่ายยังเด้เนี่ยนะ <laughs> หัวแข็ง
น้อยยิ้มเลยนะ น้อยนี่ก็ยิ้มลูกเลย
ๆช่างเอียนนิดหน่อยอันนี้ ให้มาถ่ายเอาแต่ตาพี่น้องมาให้เบิ่ง ดูนะเพิ่นหยอกกันนะพี่น้องเอ้ย หน้าใต้ก็อีกดำสองมือก็แล้วดอกเนาะ
ยิ้ม ยิ้ม เออถ้ายิ้
เลย
อืม
ม
จอม
โอ้ย มันโพดอะไรพี่น้องอีแฮปเฮานี่ แฮปเฮา
เรื่องถ่ายอะไรกี่
เจ้าหาส่วนเพิ่นว่าเมื่อเมื่อบ่มาเล่นนำแม่ป้าแม่ป้าลงมาสามหน้าค่ะแล้วก็ย่างขึ้นมาว่าเพิ่นน่ะเมื่อเพิ่นน่ะ
เป็นจะไป
คนยังไม่ใช่ตาตาเดียว
เพิ่นว่าย้านแต่แม่บ่ให้เมื่อเพิ่นว่า
เมื่อแรกไปเล่นไปเล่นน้ำน้องยูกิ
แม่น่ะอีหลาก็ย่างเมื่อหาแม่ป้าจังหน่อยแม่ป้าก็ลงมาสามหน้าเด้หน้าให้นะ
ที่ว่าน้ำไปป่าไปห้าหลินห้าหลิน
อีแล้ว
ถ่ายเอาไปป่าไป
โอ้ยโอ้ยบ่แน่พี่น้องมือกล้อง
เอ็นี่เป็นไปป่า
สิมาเบิ่งเฮือนแม่ป้าบ่โอ้ย ต้องจักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ยบ่ดู
ถ่ายเอาไปกัน
นั่งที่ร้านจะลอยลมลูกก็ให้อีก
อันข้าวซุมเจ้าอยู่เฮือนน่ะเบิดคักบ่เอ้ยมีแต่หากะเมื่ออยู่พี่
เบิดแล้วบ่มีไม่ทากันเอาเมื่อนี่แหละ
อืม อยู่เฮือนน่ะเบิดคักโอ้ยใส่สง หลาบ่ฮ้อนบ่ลูก
จื้อจื้อ
อย่านั่งอย่านั่ง
ฮะ แนวถ่ายเอา
อืมอย่านั่งอย่านั่งสิให้
เออวันที่เป็นอยู่
แวะมาเล่นน้ำซุเพิ่นสิดอกพี่น้องเอาหอยเชอรี่มาให้อันพ่อเฒ่าเพิ่น
อ๋อ
หอยเชอรี่มาให้พ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นสิต้มสิปิ้งบ่หรือจั่งใดอยู่บ้านก็ได้กินอยู่หอยเชอรี่
มีจ้ะ พอมีอยู่ท่าเยื่องที่เข้มพาย
อ๋อ
ไปกินจ้ะ
จะถ่ายรูปดีกว่า
อืม อยู่พี่เพิ่นแล้วไปเยื้องอยู่พุทางแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอก
โอ้
แล้วก็บ่มาปล่อยมากินข้าว
จะบ้างมาช่วยใช่ไหมใช่ไหม
กินข้าวอยู่พุ่นก็ได้
อืมกินข้าวเลย
ถ่ายหมดเลย ใช่ใช่นะ
รู้จักหยอกนะ
มองจงอ่องมอง
อยู่อยู่บ้านก็เขาเจ้าไปเวียกกะอันตอนที่เจ้าไปคลอดลูกก็ได้ซับอันไปคลอดอีลอยนี่เด็กน้อยนี่เอาไปนำเบิดบ่
โย
เอาไปแต่ผู้น้อยๆนะไป
ไปแต่อรซุน
เอาละซุนแล้วก็กับยูกิจินจู
อืม
เป็นปะอยู่เที่ยงหน้านะ
โอ้ยใหญ่
บ่ได้เอาไป
อืม
มันก็ปะอีเที่ยงหน้าอยู่ แล้วก็อยู่บ้านนะปะแต่เด็กน้อยแหละ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แฮปปี้กับป๊า
เลย
ตอนไปได้น้องเอเชียนะพี่น้อง
แล้วแล้วแล้วตอนนี้มันถ่ายเลย เคลบอ เย่เย่ แม่ เคบอ
เรียนเต็มบ่เห็น
พังพังป้าสิถามนี่อันนางลงดูป้าสิถามนี่อีร้อยมาอยู่พี่อีร้อยม่วนอยู่ป่ะ
รอ
ฮะ
มัน
ม่วน
เลย
อันอันอยู่พี่กับอยู่พุ่นอีร้อยได้กินอาหารอยู่ใส่แสบ
อยู่สวรรค์
อยู่พี่
เธอ
อยู่พี่แสบบ่
เลย
อยู่พุ่นได้สะ
เดี๋ยวคุณมาแซว
กินหยังอยู่พุ่น
กินผักกับแจ่วกับเขา
กินผักกับแจ่วกับข้าว
เลย
อยู่พี่น่ะแซ่บบ่ลูกอยู่พี่ได้กินหยังแหน่ลูกเอาฟังป้าสิถามนี่อยู่พี่อีหลาได้กินหยังแหน่ พังพังป้าสิถามอยู่พี่อีหลาได้กินหยังแหน่
กินทอดไข่ไก่
อยู่พุ่นได้ได้กินอยู่ทอดไข่ไก่
บอ
<laughs> ไม่มีแต่ยังไม่เฮากอดพี่น้องเลย
ไปนะ
มันมาเพื่ออยู่จักมันสิจักจักมันสิเอาเฮามาตีลังกาเขาหัวมือใดพี่น้องถ้ามันเพื่ออยู่ใช่นี่
เต้
<laughs> เฮานี่มันสิตีลังกาเขาหัวกันเลยนี่
อาคนนอน ใครพอนอน
แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
หืม มาดูพี่น้องมันมาหัวอีกอีกเนี่ย เฮาก็หลายหลาย
ให้เอา
ให้ป้ากำจัดเฮาให้บ่ป้ามีสูตรใหม่นะ น้ำมันราดไผ่จูดเลยนะกี่
ไปทายที่
<laughs> แฮปปี้เอาไว้ไว้ป้าสิกำจัดเฮาอ่ะนี่น้ำมันราดแล้วก็ก็ไผ่ใส่โลด ให้มันให้มันคุโลดเนาะพี่น้อง ตายทั้งคนเลยแบบนั้น <laughs> ตาย ใส่ ไปถ่ายเอาไผ่อีกนะ
ไทยอาชาชุด
ดู ก็ได้เฮานี่นะสมัครกระโดดถ้ามีเบิดบ้านบ่
มีเบิดแต่ละเพื่อนนะ
เจ้าก็มีเบื่อย
มีเพื่อนแต่บ่หลาย
อ้ายเด้ก็มี
โอ้ยอายเห็นบ่มีดอกคนบ่อยู่ดอกนั่นน่ะ
โอ้ผมเราสันเนาะ
ไทย
เออ
จูจูมาผ่อนนี่จู มาผ่อนนี่
จูตั้งน้ำให้น้องกินได้เด้อล่ะเด้อ ตั้งน้ำให้น้องเด้อลูก
ใจเฮ็ดลูกพอนอนนะเสียงดังเถอะนะ
นี่ เอาไปที่เด้ นั่นเอา
อืม ไปได้แม่ป้าสิเมื่อได้แม่ป้าย่านสามบ่แล้วนี่แม่ป้ายังเหลือสิบสิบกว่าหมัดนี่แม่ป้าจะลงมาส
ให้ชิมาน้ำไหนปะ
เมื่อหลายๆอย่างหลัดขึ้นมาพี่เด้อแม่ป้าสิซ้อมแม่ป้าบ่ได้ขึ้นมาส่งนี่หลัดขึ้นมาสะกกกระเดาเด้อ นี่นี่หลัดขึ้นมาใส่บ่อนกระติกน้ำค่ะ ขึ้นมาใส่ตะกร้าอาหารแล้วก็มาเด้อ
ไปจะไปใช้
แม่ป้าก็ดำหน้าอยู่หันเด้อนะดำหน้าอยู่กลางถงเด้อ
ไปแล้วไหนจ้ะ
สิไปดำหน้าซอยสิไปสามซอยบอกโอ้ยคือดีแท้สนะ
ไปเลยฉันไม่ทราบใส่ไปป่า
แน่ๆก็เห็นดอกเอื้อยเด้อเขาจะมาจะลงมาในนี่แหละภาคน้องนี่เด้อ
จูพรพร
ในภาคน้องนี่แหละ
พรพร
สิเมื่อน้ำมาลิเต
เลย
ไปย่างสากันจิเมื่อน้ำ ย่าง ไม่ป้าสิพาไปหันขาย่าง
ไปเอามาโทรศัพท์นะ
เอาขึ้นหายไว้
ป้าคุณให้กินขนมก่อน
เออเราไปไปเลย ไปแล้วไปสามเขานั่นแม่ป่าเลยเด้อ
สิไปสามขาวซอยบ่ บ่เท่านี้โอ้ยเพิ่นสิไปอยู่นี้ไงนะ
ฮะ
สิขึ้นไปเฮือนนี้
บ่สิไปน้ำมันสิไปน้ำแฮปปี้บ่
ปะย่าง
มันได้ไปไปเลยไป
แม่แนมตรงนี้ก็เห็นเขาเอื้อยเล็กหน่อยนึงเด้อนี่
เลยเลย
บอนขาวเขียวๆนี่แหละ แฮปปี้เมื่อนำพี่น้อง <laughs> อีเฮาเมื่อนำป้าเจ้าสอกขีดเฮาให้ก่อนเจ้าสักตายออกมาบ่จักบ่แม่นเฮาได้พี่น้องแฮปปี้สักตาย <laughs> อะยังอีแฮปเฮาอีแฮปเฮา
อยากนั่ง
ใส่โอ้จ้าไม่ได้ป้าถ่ายคลิปอยู่ไปไปไปจกเอาหำง่วนมากินไว้จกเอาป้าสิปิ้งสุกินไปไว้ไว้ <laughs> จกเอาไข่ง่วนไว้ไว้ป้าสิปิ้งสุกินไว้ไว้ดึงเอาโลด <laughs> มาเมื่อก่อนพี่น้องเลยมาหาสามหน้าก่อนได้แฮปปี้เมื่อนำ